ครับ ในวันนี้นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอขามสะแกแสงนะครับ ได้ มาทำการสาธิตวิธีการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันกำจัด โรคข้าวนะครับ ซึ่งในอำเภอขามสะแกแสงช่วงนี้นะครับ โรคไหม้ระบาดนะครับมีพื้นที่อยู่ราวๆสักหนึ่งร้อยแปดสิบไร่นะครับซึ่งโรคไหม้ข้าวเนี่ย สามารถทำลาย ข้าวได้ตั้งแต่ระยะกล้าระยะแตกกอแล้วก็ระยะ เป็นรวงนะครับ แล้วยังสามารถติดต่อไปกับเมล็ดพันธุ์ได้อีกด้วยนะซึ่งจะเป็นปัญหากับ ผลผลิต <coughs> ข้าวที่จะเกษตรกรจะได้รับนะสำนักงานเกษตรอำเภอขามสะแกแสง จึงได้ทำการสาธิตนะโดยนำเกษตรกรในพื้นที่อำเภอขามสะแกแสง ที่ปลูกข้าวมาชมการสาธิตเพื่อที่จะนำ และได้แจกนะแจกเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้เกษตรกรเอาไปใช้ ในพื้นที่อีกด้วยนะครับซึ่งวิธีการ จะทำอย่างไรนั้น ติดตามรับชมได้ ต่อจากนี้เลยครับ
สามส่วนน้ำสองส่วนหม้อเราจะขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะข้าวสามส่วนน้ำสองส่วน ถ้าถ้าหม้อไซส์นี้เนาะแก้วแก้วที่น้องเอเอามาเนี่ยเก้าแก้ว แล้วก็น้ำหกแก้วพอดีเลยส่วนหัวเชื้อเอามาได้ยังไง ตอนนี้นะคะที่สำนักงานเกษตรมีแจกให้ได้เพราะว่าทางศูนย์ อารักขาพืชเขาแจกให้เรามาแล้วข้าวเดือดปุ๊บถอดปลั๊กทันทีไม่ให้มันระอุเดี๋ยวมันจะสุกเกินนะคะตัว ตัวข้าวมันก็จะได้
แล้วเราก็มากรองในนี้นะครับ กรอง กรองเอาแต่น้ำนะครับเนี่ยกรองเอาแต่น้ำมันขยำขยำนะครับขยำ
ครับสำหรับเกษตรกรที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไหม้ข้าวนะครับ สามารถติดต่อขอรับเชื้อราไตรโคเดอร์มาได้ที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมาและสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมาครับ